โอเคนะครับมาอัปเดตกันครับหลังจากที่เราถ่ายให้ดูคลิปก่อนหน้าสำหรับในเรื่องของการเตรียมห้องน้ำสวนนะครับ อันนี้เรามีการนะครับเทตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นพื้นใหญ่นะครับอย่างที่บอก2ห้องตรงนู้นเนาะนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเทก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครับก็จะเทตรงนี้ต่อถูกไหมด้านหน้าก็คืออันนี้ลดระดับลงนิดนึงนะครับอันนี้คือเป็นโซนที่เวลาเขาเรียกว่าด้านหน้าเนาะนะระดับด้านหน้านะครับแล้วก็เข้ามา2ห้องนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวมีปูกระเบื้องอีกนิดนึงนะครับก็จะสูงก็จะสวยขึ้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นระดับที่เราเตรียมไว้นะครับระดับที่เราเตรียมไว้อ่ะก็อัปเดตกันเนาะนะครับหลังจากที่ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับผมนะนี่ก็เป็นลักษณะเนาะนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ในเรื่องของห้องน้ำบ้านสวนนะครับหลายท่านที่อาจจะเขาเรียกว่า ต้องการศึกษาแล้วก็ทำเนาะนะครับด้วยตนเองอันนี้ก็เป็นหนึ่งแนวทางที่สามารถที่จะ ทำตามได้นะครับผมนะอันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีการก่อขึ้นเนาะนะก่อขึ้นก็จะเห็นทรงเขาเรียกว่าทรงของ ห้องน้ำนะครับ2ห้องว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับ นี่มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับ เราเทพื้นใหญ่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ข้างหน้านะระดับต่ำมานี่ก็เป็นพื้นพักนะครับก็เดี๋ยวเรามีก่อนะบังสายตานิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ช่างกำลัง เจาะเหล็กนะครับเวลาเรา ก่อเนี่ยนะครับเวลาเราก่อเก็บเหล็กปุ๊บเนี่ยมันก็จะแข็งแรงมากขึ้น นี่ฮะ นะครับก็จะช่วยให้โครงสร้างเวลาเรา ก่อพื้นนะครับก่อผนังนะฮะมันก็จะยึดเพราะว่าเราใช้เสาสำเร็จรูปเพราะนั้นเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ยนะครับของการที่ เราจะก่อได้แข็งแรงนะครับก็จะต้องใช้เหล็กแซมนะฮะก็คือการเจาะยึดนะครับในเรื่องของตัวผนังนะหรือว่าเสาตรงนี้ช่วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทักษะของพี่ช่างนะครับที่จะใช้นะครับในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงของผนังเนาะนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับท่านไหนที่เตรียมในเรื่องของการทำห้องน้ำนะครับบ้านสวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วกันเนาะ นะครับสังเกตว่าพี่ช่างเขาเนี่ยจะทำระดับนะฮะอันนี้สำคัญนะการที่เขาใช้ N นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องกลางที่แบ่ง นะฮะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของระดับตรงเสาระหว่างเสาต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อจะให้ได้ระดับแล้วก็จะง่ายต่อในส่วนของการที่เราก่อนะครับแนวเนี่ยสำคัญ นะครับ โอเคนะครับผมนะ มาอัปเดตในสำหรับในเรื่องของการสร้างห้องน้ำนะครับบ้านสวนนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับก็เห็นช่างนะก่อนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านข้างตรงกลางเนาะแล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับขึ้นมาเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นห้องละนะครับผมก็เดี๋ยวมี วงกบนะครับผมใส่พรุ่งนี้นะครับตรงนี้เนาะนะครับ2ห้องนะแล้วก็ก่อปิดขึ้นไป นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะก็อัปเดตบ้านสวนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนที่เราคำนวณนะฮะก็มาดูกันว่าเอ๊ะเราใช้นะครับผมนะเท่าไหร่อย่างไรนะครับวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างนะครับผมถ่ายให้ดู นะครับ ด้านล่างก็เอาอิฐมอนแดงนะครับผมนะก็ค่อนข้างมีความหนาแน่นนะค่อนข้างดีนะครับผมก็เราก็เลยใช้ในส่วนของตัวอิฐมอนแดงรองพื้น1แถว นะครับเนี่ยมีข้างหลังนะครับขึ้นไป เห็นไหมฮะ เดี๋ยวฉาบอีกก็สวยละนะฮะ โอเคดูรอบๆกัน นะฮะ ก็มีระดับ N เนาะนะครับเพราะว่า ในการที่เราใช้ N ช่วยเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับระยะองศานะครับความตรงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วเนาะนะครับยังไงก็ ลองดูเป็นตัวอย่างกันดูนะครับผมเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับใน ส่วนของการสร้างห้องน้ำนะครับก็2ห้องครับตอนนี้เริ่มเห็นรูปร่างมากขึ้นละ นะครับโอเคเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันนะเดี๋ยวพอก่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะขึ้นหลังคานะครับจะขึ้นหลังคาเนาะนะครับก็จะเห็นเป็นทรงมากขึ้นนะครับผมในเรื่องของตัวหลังคานะครับผม ก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับ2ห้องตรงนี้ นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปสำหรับในเรื่องของการก่อนะครับผนังนะครับแล้วก็ฉาบเนาะนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับผมนะมาอัปเดตห้องน้ำบ้านสวนนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าก่อนะครับขึ้นไปเนาะ2ห้องนะครับแล้วก็ เชื่อมโครงหลังคานะครับเรียบร้อยก็จะมีในเรื่องของตัว อาเสนะครับ จันทันนะครับแล้วก็แปรนะเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี้ก็ก่อนะครับด้านหลังเนี่ยฮะก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นช่องเป็นบานพับนะครับเป็นเดี๋ยวเราใส่ไอ้ตัววงกบ นะฮะตรงนี้นะครับด้านหลังก็ก่อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมี เป็น อิฐนะช่องลมนะ3ก้อนนะครับ ก็เวลา การถ่ายเทเนาะของห้องน้ำก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ พอเรา วางโครงหลังคาเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะก่อขึ้นไปเนาะนะครับถึงอาเสนะครับที่เรารัดคอเสาไว้นะครับ ในส่วนของโครงหลังคาเนี่ยนะครับก็ จริงๆเนี่ยคำนวณเพื่อเราจะไม่ได้ตัดเหล็กนะฮะก็คือว่า มันจะเป็นหน้ากว้างเนี่ย6เมตรนะครับเพราะว่าโซนด้านนี้มันยื่นมาประมาณ2เมตรกว่านะครับ2เมตรกว่าเนี่ยเราจะเอาไว้วางนะฮะเขาเรียกถังน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะได้ พื้นที่ตรงนี้นะครับในเรื่องของวางถังน้ำนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับยื่นชายคาออกมาเตรียมไว้เนี่ย50เซนนะ50เซนนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับเมตร20นะครับก็จะ ช่วยล่มนะครับเวลา แดดส่องเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างที่จะป้องกันแดดได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเมตร50นะครับ ตรง ช่องตรงนี้นะที่ทางเข้านี้คือ1เมตรนะครับแต่ว่า โครงหลังคาของเรายื่นมาเมตร50นะครับก็จะได้รับนะฮะในเรื่องของแดดหรือว่าฝนเนี่ยป้องกันได้นะตรงนี้ก็จะ ยื่นมานะครับ นั้นในส่วนของตัวนี้เองเนี่ยนะครับถ้าตัว พื้นที่นะฮะในห้องน้ำเลยเนี่ยก็คือ3คูณ2เมตรนะครับผมนะแบ่งห้องก็คือเมตร50นะครับเมตร50เรียบร้อย นะนี่ก็เป็นลักษณะก็พี่ช่างก็จะก่อนะครับโซนด้านหน้านะครับ นะฮะก็อัปเดตกันเนาะนะครับ เดี๋ยวพอก่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราอาจจะ ทำการฉาบต่อนะฮะ เรามีเจาะนะครับในเรื่องของน้ำประปาเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นโซนด้านในเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะ โอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็น จุดซึ่งห้องน้ำเนี่ยนะครับตัว2เมตรคูณเมตร50เนี่ย ก็อยู่ในเขาเรียกว่าพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะฮะก็จะเป็นพื้นที่พอดีสำหรับในห้องน้ำห้องหนึ่งเนี่ยนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นตัวสุขภัณฑ์ที่เราจะมาติดตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี เดินในเรื่องของท่อน้ำนะครับเพราะว่าต้องต่อท่อน้ำใช่ไหมมาใส่ในเรื่องของสายชำระก็ดีนะครับหรือว่าเอา เข้าไปในเรื่องของตัวชักโครกที่มันเป็น บ่อพักน้ำไว้นะครับจุดนี้มีนะครับฝั่งนี้ สิ่งที่เตรียมไว้ตรง2จุดก็คือจุดแรกก็จะเป็นในเรื่องของตัว จุดอาบน้ำแล้วกันเนาะนะมีฝักบัวขึ้นมาตรงนี้นะท่อเราเตรียมไว้ละนะครับอีกจุดหนึ่งก็คืออ่างล้างหน้าตรงนี้นะฮะอ่างล้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น2จุดนะครับที่เราเดินท่อน้ำไว้นะครับห้องอีกห้องหนึ่งก็เป็นเช่นเดียวกันนะ ทีนี้เวลาเรา ก่อนที่เราจะฉาบเนี่ยจุดหนึ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องดูท่อนะครับน้ำประปาตรงนี้ให้ดีนะครับผมอันนี้ก็สำคัญนะว่าเวลาเราฉาบมันก็จะคือบางคนอาจจะเดินลอยนะก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเดินลอยฝังผนังนะในการฝังผนังเนี่ยมันก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราต้องกรีดนะแล้วก็ต้องเจาะนะฝังตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นลักษณะนะครับแล้วก็มีตะแกรง ก่อนที่เรา จะทำการฉาบเนี่ยเราจะต้องใช้ตะแกรงนะครับทำการอัดไปนะครับก็จะช่วยให้การยึดนะต่างๆหรือมุมเนี่ยนะสามารถใช้ตะแกรงตรงนี้นะครับนะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนฉาบเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะถ่ายตอนฉาบให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับผมนี่คือด้านหลัง นะครับก็จะก่อไปจนถึงนะครับตัวอาเสเลยนะ โอเค นะฮะก็พอก่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราดูพื้นที่นะครับเข้ามาหรือเข้ามาดูข้างในนะ ก็จะดู ก็ถือว่าไม่เล็กมากนะครับถ้าใคร มีห้องน้ำเนี่ยนะฮะก็ลองดูว่าเนี่ยคือระยะ2เมตรคูณเมตร50นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่กำลังเหมาะแล้วกันเนาะนะครับสำหรับในส่วนของการใช้งานนะครับผมก็จะมี พื้นที่นะอ่างล้างมือหรือว่าในเรื่องของตัว พื้นที่อาบน้ำนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็พอที่จะบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเค นะนี่ก็วางวงกบนะเป็นวงกบ PVC นะครับเรียบร้อยก็เดี๋ยว ตรงนี้พอฉาบปุ๊บมาก็จะดูนะครับมากเขาเรียกว่าแข็งแรงมากขึ้น นะครับ โอเคส่วนด้านหน้าก็เป็นกั้นนะครับเดี๋ยวโซนที่ยื่นออกมานิดนึงก็จะเป็น ดูนะครับหรือว่าอิฐบล็อกนะเป็นช่องลมแล้วกันเนาะเพราะว่าเวลา ลมพัดระบายเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยก็จะไม่ร้อนนะฮะไม่อับนั่นเองนะครับ โอเค นะประมาณนี้นะครับ โอเคคลิปนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับอัปเดตนะครับโซนในส่วนของ การก่อเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของโครงสร้างหลังคานะครับ นะเดี๋ยวจนนี้เดี๋ยวเรา ต่อนะครับพื้นที่เทพื้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำเป็น จุดในเรื่องของวางนะครับถังน้ำ นะแล้วก็ไอ้ตัว ปั๊มอัตโนมัติตรงนี้ส่วนนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ เรามาดูวิธีการจับเสียมนะฮะนะครับอันนี้ก็เป็นเหลี่ยมมุมเสานะฮะ ก่อนที่จะ ฉาบนะครับ ก็จะต้องมีการจับเสียมก่อนนะฮะ นี่เป็น ปูนนะพี่ช่างเขาก็ เตรียมปูนมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ เรา มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็คือหลายท่านก็อาจจะใช้เทคนิคต่างกันฮะอันนี้เราจะมีขึงนะครับถ้าเราดูเนี่ยจะเป็น N นะครับเสียบจากตัว ด้านบนนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างเนื่องจาก เราจะได้เห็นแนวขอบนะครับว่า ตัว เขาเรียกว่า เหลี่ยมของการจับเสียมเนี่ยนะฮะถ้าเราวาง หรือนะฮะตั้งแนว N ได้ดีเนี่ย นะก็จะทำให้ นะครับมุมเหลี่ยมของเสาเนี่ยค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงเลยนะครับผม สังเกตว่าเวลาพี่ช่างเขานะฮะใช้เทคนิคเนี่ยก็คือว่าพอขึงเอ็นนะฮะเขาก็จะโป๊ะนะครับไป นะครับตรงมุมเสาก่อนนะครับแล้วก็จะใช้นะฮะตัวคิ้วนะฮะที่เป็นคิ้วพลาสติกสำเร็จนะฮะโปะเข้าไปนะครับ เมื่อโปะเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะไล่ปาด นะครับในส่วนของตัว เสียมนะครับที่เป็นเสียมสำเร็จพลาสติกนะฮะ ซ้ายขวานะครับแล้วก็เริ่มนะฮะเอา ในส่วนของตัวปูนนะครับ ทำการ ใส่นะครับผมทำการใส่แล้วก็เดี๋ยวทำการ รีดนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าปาดปูนอีกทีหนึ่ง นะนี่ก็เป็น อีกหนึ่งเทคนิคนะฮะที่ ในส่วนของแต่ละช่างเนาะอาจจะใช้ต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเราดูจากมุมด้านบนเนี่ยนะฮะนี่คือเสร็จแล้วนะฮะก็จะได้เหลี่ยม ค่อนข้างสวยเลยนะฮะค่อนข้างสวยเลย นะครับเวลาเรา ฉาบเนี่ย มันก็จะได้เป็นเสาที่มีเหลี่ยมค่อนข้างคมนะครับแล้วก็ได้ ระยะนะฮะทั้งด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเวลา เราฉาบปิดเนี่ยก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ นะฮะ วันนี้มาถ่ายให้ดูนะในเรื่องของการ จับเสียมนะครับ